สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า Hello 大家好 อยากกินตัวถิงใกล้ใจละอ่ะ ฮ่ามากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้มีกับข้าวแซ่บๆจ้ามื้อนี้มีน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆแล้วก็มีผักทุกอย่างค่ะ มีผักหลายอย่างเลย มีผักหลายอย่างหลายแนว มีถั่วฝักยาว มีแตงกวา มีผักดองที่ทำเอง แล้วก็มี กระเจี๊ยบต้มจ้า มากินข้าวพริกปลาร้าจานพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า วันนี้กินข้าวแซ่บอีกแล้ว อ้วนอีกแล้วเด้อ กินข้าวแซ่บมันก็สิอ้วนอีกแล้ว ทำแต่ของอร่อย 成日整啲好味啲嘢啊，食咗就肥。Come on everyone, come to join with me. Today I have fish chili sauce vegetable with the rice. Very yummy, spicy. อืม เดี๋ยวไปเอามะนาวมะนาวมาใส่พริกน้ำพริกสักนิดนึง รู้สึกว่าจะอ่อนมะนาว เพราะว่าเพิ่มน้ำปลาร้าเข้าไป เพิ่มน้ำปลาร้าเข้าไปทีนี้มันก็เลยอ่อนมะนาว ใส่มะนาวสำนี้ ตำถ้วยหนึ่งก็กินได้หลายวันนะเนี่ย กินเป็นอาทิตย์ละสี่ห้าวันนะถ้ากินทุกวันก็สี่ห้าวันก็กินหมด แต่ว่าไม่ได้กินทุกวันก็เก็บเป็นอาทิตย์ บางทีก็เป็นเดือน อืมแซ่บแล้ว อร่อยแล้วจ้ะ กินผักดองที่ดองเองก็กินใกล้จะหมดแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะดองอีกจ้ะ โอ้ยมาเด้อ แซ่บๆ อืม อร่อย แซ่บผักดอง กินน้ำพริกปลาร้า 係咪大家想知我食咩餸啊？今日好啦，今日食魚魚辣椒醬，魚辣椒醬同埋有啲菜，有好多蔬菜，有啲熟有啲生嘅啲菜啊。豆角可以生食嘅，青瓜可以生食嘅啊。呢度係毛茄淥咗，同埋醃咗啲菜。กินข้าวแซ่บมันก็สิอ้วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำพริกปลาร้าปลานิลจ้า ซื้อปลานิลมาก็แล่เอาแต่เนื้อ ไม่เอากระดูก ได้แต่เนื้อมาเรามาต้มใส่น้ำปลาร้าทำน้ำพริกจ้ะทำน้ำพริกปลาร้าปลานิลอืม อร่อย กระเจี๊ยบลวก แซ่บแซ่บเข้ากันดีจัง อืม อร่อย กินข้าวแซ่บอีกแล้ว อืม ข้าวกระป๋องหนึ่งก็กินหมดค่ะ ตั้งใจจะกินกระเจี๊ยบให้หมดแล้วก็ผักดอง กระดองเอาออกมาแล้วก็จะกินให้หมด เหลืออยู่ในกระปุกเหลือกินอีกสอง เหลืออีกจานใหญ่ๆ ผักดอง เดี๋ยวจะดองอีกแซ่บอร่อยจ้าไปเด้อผู้ใดยังไม่ทันได้กินข้าวกินน้ำกันจ้าจุงกะแม่บองปโอนกรุบกรุบคนเนียโมโหบายน้องคนเนียพูดไม่เป็นละ <laughs> จะงันจะงัน แซ่บ อยากสิเว้าเป็นแต่เว้าบ่เป็นจ้ะ มันแน่บ้านน้ำพริกปลาร้า <laughs> โมโมระนานางบานโฮปายโมโฮปายนังคะเนีย น้ำพริกปลาร้าผักต้มแซ่บๆ เว้าได้ซ้ำนี้ล่ะ <laughs> จากสิเว้าเป็นเพราะว่ามีคนกัมพูชาดูอยู่เด้อล่ะ เจ้าอ่ะ全世界嗰啲人咧收睇㗎。識講多啲話就着數啲嘅。睇睇比如是呢。ญี่ปุ่นก็เว้าได้ซ้ำนี้ล่ะ ภาษาญี่ปุ่นก็เว้าได้ซ้ำนี้ โอ้ยชี โอ้คลุกไปเลยจ้ะ คลุกไปเลย คลุกข้าวไปเลยน้ำพริก กินกับผักแล้วทีเนี้ย จะกินไอเนี้ย ไอกระเจี๊ยบให้หมด แซ่บแซ่บ ผักดอง ดองมาเป็นอาทิตย์ละสองอาทิตย์ได้ แช่ในตู้เย็นก็ยังแซ่บอยู่ เดี๋ยวจะดองอีก อืมแซ่บหลาย มาเด้อจ้า มากินข้าว อ๋อแซ่บ โอ้ย อร่อย 好味啊！食嘢好味咧，食得多食得多就會肥啦。
วันนี้ตามเคยอากาศไม่ดี อากาศไม่มีแดดเลยวันนี้ เมื่อวานก็ไม่มีแดด วันนี้ก็ไม่มีแดด โอ้ยแซ่บ แซ่บพี่น้อง คำสุดท้าย กินแค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวมันสิอ้วน กินข้าวหมดกระป๋องหนึ่งอ่ะ โอ้ยเผ็ด มาด้วยจ้าสำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันปิ้งก็สร้างยาจุกเลยสร้างยาไฟหล่อละจุกเลยอ่าอยากได้ไทยทิ้งใกล้ใจว่าเจ๊อ่าสร้างหยัดก็ยันละยัดไฉละ มาจุกเลยสั้นไทยกินห้องละ อ่า ตกซี่ละหอหยิบจนโปละ อ่าโจเยอ่าวันโตที่ชินะจกสร้างยีสร้างยีเฮงหลงละจานโตที่ชินะ ที่กันอยู่ห้อยซ้ำๆมาแต่กะ สำหรับใครที่วันเกิดแล้วก็เข้ามาดูกบน้อยฮ่องกงนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้มีโชคมีลาภ ขอประสบความสำเร็จทุกๆด้านจ้าขอให้มีแต่ความสุขนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า